กี่อย่าไปทำน้องนะ
เซล่าไปดูใกล้ๆเลยเซล่าคะ
เดี๋ยวมันขึ้นเซล่า
เดี๋ยวมาจับ
หมาจัด กี่ไปดูดิ ไป กี่ไปดูเซล่าดิ กัดเป็นฟังไม่ค่อยออกอะหูมันไม่ดี เสียมันยังไม่ค่อยรู้ มาเร็ว อ่าอ่าอ่ากัดไปแล้วเร็วเร็วกัดไปหาแล้ว
โอเคโอเคโอเค เออโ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 อไม่กัดไม่กัดไม่กัดกัดกัดกับกี้ใจดีมาพ่ออุ้มพ่ออุ้ม
พออุ้มพออุ้ม
เออพ่ออุ้ม เดี๋ยวหมากัดอ่าไหนดูดิดูดิดูหมาดูหมานี่หมา
นี่เซล่าเห็นไหมอะไรเซล่าทำไม
หมาไปฉี่ <laughs>
ที่ยังไปสวน
หมาจับหนูเหรอ หมาไม่จับเซล่าเหรอ
เอ้ย
แน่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 
ตกใจ
หมาเกิดมาตัด
หมาตกใจ
หมาตกใจ
พอยัง
อยาก
มาเร็วอีมาบ้านเร็ว
ไปเข้าบ้านแล้ว กัดกับกี้เข้าบ้านแล้ว
เร็วกินข้าวเร็ว ข้าวกันเร็ว
โอ้เชื่อฟังด้วยอ่ะลงได้เข้าบ้านแล้ว
เร็วเร็วเร็วมากินข้าวกันเร็ว
ไปลงได้
กัดมาบ้าน
ค่ะ
กัดวิ่งไปหาหลาน ให้หลานหนู
อย่า
หา
ไม่ไม่ไม่กัดไม่กัด
กัดไม่กัดหรอก
ไม่กัดไม่กัด ป่าจับมือคุณพ่อจับมือคุณพ่อจับมือคุณพ่อ
กินข้าวก่อน
จับมือคุณพ่อ
แล้วก็ตีเข้าบ้าน
เข้าบ้านไปกินข้าวก่อนเร็ว
มาแล้ว มาแล้ว มันจะตามหนู
เข้าบ้านไปกินข้าวก่อนเร็ว
ตัวนี้ เราอ่อน
อ่าไปกินข้าวก่อนนะคะ
กัดมาเร็ว เร็วกัดเร็ว
ไปแล้ว โอเค bye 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 ก่อนเร็ว bye bye สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะด้วยค่ะ bye bye สวัสดีค่ะด้วย เซล่า bye bye สวัสดีค่ะด้วยค่ะ เซล่าคะ สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะยายจุดก่อนเร็ว สวัสดีค่ะยายจุดสวยๆเร็ว
อุ้มหมาเปล่าอุ้มหมาเปล่า
สวสวัสดีค่ะยายจุดสวยๆสวัสดีค่ะยายจุดด้วย บอกยายจุดสวัสดีค่ะสวยๆ bye bye ด้วยเร็ว
ยายอุ้มเข้าบ้านแล้วนะ
เออยายอุ้มเข้าบ้านแล้ว
นะยายอุ้มเข้าบ้านแล้ว
อ่ะบอกบอกยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายด้วย
ค่ะ
สวย
ค่ะ
สวยทำมือด้วยทำมือสวยๆทำมือสวยๆ
สวัสดีค่ะ
มองยายก่อนมองยายก่อนไปมองกัดกับกี้มองมองยายก่อนสวัสดีค่ะคุณยายสวยๆก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวยๆเร็วทำไงคะ
สวยทำสวย
น่ารักน่ารักหน่อยเร็ว
เออซาร่าเก่ง
เยี่ยมเยี่ยมเร็วเยี่ยมเยี่ยม
ริ้ว ซาร่าเก่งครับ
เร็ว บอกยายสวัสดีค่ะ
กินข้าวยังคะ
ยังเลยค่ะเพิ่งตื่น บอกบอกคุณยายสวัสดีค่ะเร็วสวยๆเร็วนะมา บอกคุณยายสวัสดีค่ะสวยๆบอกบอกคุณยายสวัสดีค่ะก่อนยายจุดค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
เซล่าหวัดดี
เร็ว
กัดไหลนะ
โอ้ย โอ้ยพอแล้ว หนักเลยนั่งทับคุณพ่อทำไมอ่ะ สวัสดีค่ะสวยๆกันเร็ว ลุกขึ้นยืน
เดือนแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะสวยๆทำมือสวยๆทำมือสวยๆเร็ว ยิ้มด้วยยิ้มด้วยสวัสดีค่ะทำมือสวยๆเลย โอเค bye bye โอเคพอแล้ว bye bye จุ๊บๆเลย bye bye จุ๊บๆใช่แล้ว bye bye จุ๊บๆ bye bye จุ๊บๆบอกกัดกับกี้ bye bye ยายจุด bye bye เร็ว เร็วไม่ต้องเกาไม่ต้องเกา
เท่าไหร่แล้ว
สองขวบสามเดือน
สองเดือน
สองเดือนอ่ะสามบ้าง
ตัวเล็กอ่ะ
อ๋อตัวเล็กเหรอ ตัวเล็กก็สองเดือน bye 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 เร็ว bye bye สวยๆ bye bye สวยๆเร็วค่ะ